ย เสียยังดีกว่า มาทรมาน เมื่อไม่ต้องกา
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับเป็นแรงใจ
ร ก็ ควรจะฆ่า เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า ฆ่าเถิดนะยุพิน
ขอเอ็กโคเลยครับ
เมื่อเธอไม่มีเมตตาแล้วก็ อย่าทรมาน เอามีดมาฟันฆ่า ฉันให้ดิ้น เจ็บเลยอยู่ไปใครเขาหมิ่น อยากตายเสียให้มันสิ้น แม่ชมชินช่วยฆ่าฉันที จะยิงจะฟัน ตัวฉันนั้นไม่ ขอร้องดีกว่าอยู่อย่างอกกัดน้องทนมนมองร้องไห้อย่างนี้ เธอจ้าเธออย่าช้าช่วยฆ่าฉันที หากว่าไม่ปราณีเป็นผี เสียคงดีแน่ ฆ่าฉันให้ตาย เสียยังดีกว่า มาทรมาน ไอ้เรื่องดีกัน นั้นสายเกินแก้ ขอบพระคุณมากครับ จากปากช่องนะครับขอบคุณมากครับ อย่าช้า สิ ช่วยทีถ้าเธอไม่แล อยู่ไป ฉันคงต้องแย่ ด้วยเป็นแผล อยู่ที่หัวใจ ขอบคุณมากนะครับ
สุดที่รัก เอนกลาภครับรับบทบาทเป็นเจ้าเสน่ห์พี่ชายเจ้าสนอง
เพลงนี้มอบให้หลวงน้าเลยนะครับ หลวงน้าขอเองเพลงนี้ชอบมาก
ขอบคุณพระเดชพระคุณนะครับหลวงพี่
ขอ รีเสิร์ฟตัวนี้หน่อยครับพี่ ขอเอ็กโคตัวนี้หน่อยครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณแม่เพนนะครับ ขอบคุณครับ
รถยนต์นะครับทอผู้เท่าต่อเต่าสามเก้าสามสี่กทมอีซูซูครับขยับรถด้วยนะครับ ทอผู้เท่าต่อเต่าสามเก้าสามสี่กทมอีซูซูครับ
โอเช็คหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่ไก่นะครับ ขอบคุณครับ
เจ้าเสน่ห์ครับ เป็นพี่ชายของเจ้าสนอง เป็นพี่น้องร่วมท้องกันมา ชมการเล่นรำแบบสวยงามของพระเอกสุดที่รัก เอนกลาภครับ อย่าลืมนะครับมีงานการข้างใด งานขึ้นบ้านใหม่งานโกนหัวไฟงานโกนจุกงานบวชนาคงานอุทิศศพติดต่อได้เลยครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ควบคุมโดย คุณพ่อเอกชัยศรีวิชัยครับ ดูซิว่า ในท้องเรื่องลูกหลงตนคนลืมตัวนั้นจะสุขสันต์ขนาดไหน ขอบคุณรางวัลที่มอบให้ครับอย่างจริงใจ เงินทุกบาทของท่านนั้นมีค่า เราไม่สามารถตอบแทนได้นอกจากการแสดงและการไล่รำกันสวยงาม ไม่สุขเอาเผากิน เพื่อผู้ชมนั้นได้รับความสุขอย่างเต็มอิ่มด้านหน้าเวทีครับ สองหนุ่มยอดกตัญญู สองหนุ่มสุดที่รัก สุดที่รัก เอนกลาภเนกกี้เดอะคอมเมเดี้ยน และทีมงานก็กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติ ที่สละเวลามีค่ามานั่งชมผลงานการแสดงของลิเกไทยครับ โดยลูกหลานลิเกไทย สายเลือดไทยโดยแท้ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ วันที่ห้ากุมภาพันธ์พบกันที่วัดคอราชสุขาการนะครับวันที่สิบพบกันที่วัดสายไหมลำลูกกาวันที่สิบวัดท่าเกวียนครับสิบสามถึงสิบหกวัดบัวแก้วเกศรปทุมธานี
ขอกล่าวเกริ่นเดินกลอน ผมขอวิงวอนกราบไหว้ แฟนจ๋า อย่าชิง ทั้งหญิงชายกราบนา กราบนายด้วยนั้น ขอกราบแม่แม่ พี่พี่ มานั่งยิ้มปลีทำหน้าสวย หรือไม่ได้จริงๆยิ่งหลวงนาสำรวยกราบหลวงนาด้วยทั่วกัน แรงเชียร์เป็นหลัก อย่าให้รักชำรุดอุ้มชู ผมสุดที่รัก คุณแม่สุนีคุณพ่อจำเรียงท่านใจดีนะเห็นสุดที่รักเป็นลูกหลาน ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับสุนีและก็คุณพ่อจำเรียงนะครับท่านเมตตาให้คณะสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอกราบขอบคุณมากครับ
และวันที่ ยี่สิบหก ครับพบกันที่นี่อีกครั้งนะครับโดยหลวงพ่อสมรวยนะครับติดต่อมาวันที่ ยี่สิบหก มีนาครับ
คืนนี้จำจด รับบทคนจน เกิดมา มองมนมินเม เดินตามสำเนา ชีวิตเจ้าเสน่ห์ผมไม่เคยเกเร ดื้อรั้น ผมทำงานหนัก ไม่เคยพักเลยหนอ ชีวิตก็ขอเพียงแค่ ไม่ มางเมิน หาเงินให้แม่ แสนห่วงแน่แท้ แม่ทำทำงานทุกวันผมไม่หวั่นไม่ไหว เพื่อให้แม่ ผมสบายสักวัน
ยี่สิบหก มีนานะครับพบกันที่นี่ที่เดิมครับจากหลวงพ่อสำรวยนะครับกราบขอบพระคุณ พบกัน